เอาล่ะมาครับต่อจาก part ที่แล้วนะ มีคนที่ชื่อว่าซินดี้มาทักเราเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ซินดี้ ฉันต้องการให้เธอมาตอนสิบโมงเช้าพรุ่งนี้ มีสินค้ามาส่งล็อตใหม่ สินค้าเหรอ ซินดี้ เธอเป็นผู้จัดการของคุณ เพราะว่าพ่อของเธอสืบทอดร้านให้ แต่ว่าเธอไม่ได้เป็นหัวหน้าที่แย่หรอกนะ แต่แค่เข้าใจคนยากแค่นั้นเอง อ๋อ เป็นหัวหน้า เธอใช้เวลาส่วนใหญ่คลุกอยู่หลังออฟฟิศและจะออกมาเฉพาะเวลาที่เธอสนใจงานเท่านั้น แต่เวลาเข้างานฉันเริ่มตอนเที่ยงนะ ฉันขอให้ใครช่วยไม่ได้หรอก เพราะว่าพนักงานพาร์ทไทม์คนอื่นมาแค่วันหยุดสุดสัปดาห์เท่านั้น งั้นก็จ่ายค่าโอทีให้ฉันหน่อยสิ ฉันสามารถให้บัตรของขวัญเธอได้นะ ใครอยากได้วะ คุณถอนหายใจแรง ฮ่า เรื่องนี้ทำให้วันของคุณดูแย่ แต่ก็พูดอะไรไม่ได้เยอะ เพราะตามตารางงานมีแค่คุณที่ช่วยได้ เค แต่จำไว้นะ ว่าเธอน่ะติดที่ฉันนะ มากเลยด้วย อย่างน้อยเธอก็ไม่ต้องปิดร้านนะ ที่นี่ตอนกลางคืนน่ะน่ากลัวจะตาย กลางคืนมันมืดทุกที่ก็น่ากลัวหมดแหละ ใช่ เธอก็รู้เพราะว่าเธอดูหนังมาเยอะไงล่ะ มันเป็นเรื่องสามัญสำนึกก็รู้ตัวอยู่ ช่างมันเถอะ คุณคว้าสัมภาระของคุณและเดินไปที่ประตู กลับบ้านแล้วครับ See you tomorrow bye bye ซินดี้โบกมือ bye bye คุณก่อนจะสวมหูฟังแล้วก็หายไปกับเพลงของเธอ อย่างน้อยเธอก็ได้โบกมือลา คุณถือว่านั่นเป็นสัญญาณว่าคุณยังมีตัวตนอยู่ในโลกของเธอ อินดี้ดีจังวะ คุณเดินออกจากร้านและปิดประตู เงยหน้ามองป้ายร้านครั้งสุดท้าย ที่ตอนนี้ขึ้นว่าปิดแทนที่จะเป็นเปิด นี่ก็เป็นกิจวัตรส่วนหนึ่งในการบอกลาซินดี้ ปล่อยให้เธอปิดร้านแล้วคุณก็กลับบ้าน กลับบ้านแล้วไงต่อ คุณใช้ชีวิตคนเดียวตั้งแต่เริ่มงานมา อืม ชีวิตในฐานะผู้ใหญ่ที่พอเอาตัวรอดได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยทุนนิยม แต่คุณก็ยังจัดการไหวอยู่ ถึงแม้ถนนจะสว่าง แต่บรรยากาศกลับน่าขนลุก ในขณะที่คุณกำลังเดินกลับอพาร์ตเมนต์ จะใช่อย่างที่คิดไหมนอ ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้เสมอ ไม่มีเหตุผลเยอะต้องกลัว ก็เพราะว่าคุณก็กลับบ้านแบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว ทันใดนั้นคุณก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเร่งรีบมาจากด้านหลัง นั่นไงว่าและคุณหันกลับไปเตรียมพร้อมจะรับมือแต่ก็ถูกแขนที่แข็งแกร่งลัดลอดเอวและคอทันที คุณพยายามดิ้นหนีและก็รู้สึกถึงแรงกดที่ท้อง เฮ้ยโดนแทงแล้วเหรอ เฮ้ย เออแดงแปรดเลย ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย คุณรู้สึกได้ว่าอวัยวะภายในกำลังออกมา ไส้ไหลเหรอเฮ้ย เราไม่น่ารอดแล้วมั้งนะ ร่างของคุณสะท้านทันทีเมื่อคมมีดแทงทะลุเข้ามา มันเจ็บ เจ็บมาก มันรุนแรงจนคุณไม่รู้สึกถึงแขนขาของตัวเองแล้ว ตอนนี้กำลังจะตายจริงๆใช่ไหม คุณรู้มาตลอดว่าจะต้องเกิดขึ้นสักวัน แต่ก็ไม่คิดว่าจะเจ็บขนาดนี้ ใครกันที่ทำเรื่องแบบนี้กับคุณ ช่างโหดร้ายเหลือเกิน คุณสมควรได้รับจุดจบแบบนี้จริงๆหรอ คุณไม่ใช่นักบุญแต่ก็ไม่ใช่คนเลวนะ ความคิดสุดท้ายที่แวบเข้ามาในหัวคือซินดี้คงหาคนอื่นมารับของที่จะมาส่งพรุ่งนี้แทนแล้วล่ะ ฉากจบที่หนึ่ง คุณไม่สามารถเรียกร้องความสนใจจากเขาได้ ทั้งที่ฉันก็เอาใจแกขนาดนี้นะ ก็ยังฆ่าฉันอีก รอบนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวเลือกกันบ้างนะ อันนี้ตอบ horror เหมือนเดิม เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวเลือกอีกอันนะ ประเภทย่อยที่ชอบ รอบนี้ขอตอบ slasher ฆาตกรไล่เชือด เพราะว่าก่อนหน้านี้เจมมันไล่ตามเชือดเราเนาะ ตอบ slasher นั่นแหละ โอ้ นั่นแนวโปรดฉันเลย อุ้ยใจตรงกันเลย ใช่ มันเจ๋งมากเลยนะ ผสมระหว่างความกดดันกับแอคชั่นได้ดีสุดๆเลย แล้วมันก็ให้ความรู้สึกแบบเข้าถึงความกลัวดิบๆด้วย อย่างตอนโดนไล่ตามอะไรแบบนั้น ก็ใช่มั้งนะ เธอไม่คิดแบบนั้นเหรอ ไม่ ฉันก็คิดแค่ฉันไม่รู้สึกร่วมแบบนั้น ฉันชอบความรู้สึกตื่นเต้นเวลาเห็นตัวละครโดนไล่ฆ่านะ แต่ไม่ใช่เพราะกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันจริงๆ เป็นใครก็ต้องกลัวอยู่แล้ว ถ้าโดนฆาตกรไล่ฆ่าอยู่นะ ฉันรู้แต่ฉันไม่อินกับความรู้สึกแบบนั้นเท่าไหร่ แบกจุด เจ๊พึมพำอะไรสักอย่างแต่ฟังไม่ค่อยชัด โดนเล่นแน่ๆ เมื่อกี้นายพูดอะไรหรือเปล่า ก็ไม่ดิ จริงหรอ งั้นนายอยากจะ บทเดิมแล้วนี่หว่า เดี๋ยวกอแป๊บนะ เดี๋ยวตอบเป็นมิตรเหมือนเดิม แล้วกลับมาอีกนะ ทันใดนั้นมีใครบางคนคว้าแขนคุณไว้แน่นและดึงไปด้านข้างอย่างแรง คนที่คุณก็รู้ว่าใครแน่ๆ บางทีคุณจะต้องระวังให้มากกว่านี้นะ เขาลากคุณเข้าไปในตรอกข้างถนนที่มืดๆ แต่ก็ยังพอมองเห็นแสงไฟจากถนนที่ลอดเข้ามาอยู่ การเคลื่อนไหวฉับพลันทำให้คุณเสียจังหวะ สมองตามไม่ทันร่างกายตอบสนองช้า แม่งอะไรวะเนี่ย พูดยังไม่ทันจบ คุณก็โดนฟาดเข้าที่หัวด้านข้างอย่างแรง จนเซไปชนกับกำแพงอิฐด้านหลัง จากหางตาเห็นแขนอีกฝ่าย ปลายแขนเสื้อสีขาวที่ดูคุ้นตา ชัดเจน คุณไม่แกล้งโง่อีกต่อไปแล้ว คุณค่อยๆเงยหน้ามองดูว่าใครกันแน่ แต่ในใจก็มีอยู่ชื่อเดียวที่พอเดาได้ ไง เจอกันอีกแล้วนะโซ อือหือ อือหือ ความไม่แน่ใจเล่นเข้ามาในหัวทันทีที่เห็นใบหน้าซีดเผือก เต็มไปด้วยรอยแผลแดงสดกระจายทั่วใบหน้า เจฟถอดฮูดกับผ้าปิดปากออกเผยให้เห็นใบหน้าเต็มๆของเขา ผิวของเขาเต็มไปด้วยรอยแต้มสีและผิวสัมผัสที่ไม่สม่ำเสมอ รอยช้ำ จมูกเหมือนยุบไปแล้ว หายไปเลยราวกับไม่เคยมีอยู่เลย ดวงตาสีฟ้าขุ่นขาวจ้องนิ่งอยู่ในเบ้าตาลึกโดยไม่กระพริบตาแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตามากที่สุดก็คือรอยแผลเป็นที่ปากของเขา มันไม่ใช่แผลเป็นที่สมานดี มีรอยเย็บบิดเบี้ยวทำให้ใบหน้าเขาบิดเบี้ยวไปด้วย จนรู้สึกเหมือนกระเพาะในท้องกำลังปั่นป่วนเลย คุณเคยคิดว่าเขาอาจจะปิดบังแผลเป็นไว้ เพราะไม่อยากให้คนอื่นมองด้วยสายตารังเกียจหรือว่าสงสาร นายจะทำอะไรนะ สถานการณ์ตอนนี้ชัดเจนเลยว่าไม่เข้าข้างคุณเลยสักนิด ในหัวคุณพยายามคิดหาทางกลับเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างร้อนรน รู้ไหมนายขอฉันออกเดทตรงๆเลยก็ได้นะ เจฟหัวเราะแห้งๆในลำคอ ยังปากดีเหมือนเดิมเลยนะ เหมือนจะเขินนะแต่ก็ไม่อะ โอ้โห เขาร่วงมือหยิบบางอย่างในกระเป๋าฮูดมันคือมีด ใช่แล้วมีด ใบมีดเย็นเฉียบสะท้อนแสงไฟจากถนน เขาลากมันจะช้าอย่างเบามือไปตามแก้มซ้ายของคุณ จนขนลุกไปทั้งตัว ทำไมรู้สึกใจเต้น คุณเม้มปากแน่น สถานการณ์ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไป โอ้โหประโยคนี้ เดทธรรมดาธรรมดาจะไปสนุกอะไรล่ะ ในเมื่อฉันมีโชว์ให้ดูอยู่ตรงหน้าแบบนี้ โชว์เหรอ เสียงเขาแหบพร่าเร่งจังหวะเหมือนคนใจร้อนปนคลุ้มคลั่งเอ้ย ไม่ได้เป็นเลยครับ โชว์เหรอ ก็โชว์ตอนที่เธอแตกสลายเพราะความกลัวยังไงล่ะ พากไปก็เขินตัวเองคลิ้งจัง เขากระซิบเบาๆแล้วโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้แบบนี้ปะ ลมหายใจอุ่นๆข้างแก้มทำให้คุณขนลุกไปทั้งตัว นายว่าไงฉันก็ว่างั้น เจฟเอียงคอเล็กน้อยท่าทีเหมือนกำลังเลิกคิ้ว ถ้าเขายังมีคิ้วอยู่น่ะนะ เอ้ยไม่มีคิ้วนี่วะ ยังจะทำเป็นไม่กลัวตายอยู่อีกเหรอ เฮ้ยพูดเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ยังไงอย่างนั้นแหละ นี่เราสติเพี้ยนไปแล้วเหรอวะ นี่เธอบ้าไปแล้วหรือไง พูดซะเหมือนตัวเองไม่บ้าน่ะ ทั้งที่ถือมีดอยู่ในมือแท้ๆอือหือยอกย้อนเจ็บไหมครับ เขากระชากไหล่คุณด้วยมือข้างเดียวก่อนจะกระแทกกลับไปชนกับกำแพงอีกอย่างแรง สมน้ำหน้า ศีรษะของคุณกระแทกกับผนังที่ขรุขระ ความเจ็บปวดจากท้ายทอยลงไปถึงแนวกระดูกสันหลัง คุณร้องด้วยความเจ็บปวด นี่คือเกมจีบหนุ่มแบบใด ขอโทษกับเยาะเย้ยเขา เยาะเย้ยอีกกูก็ตายดีครับ ขอโทษก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหม แต่ว่าขอโทษไปก่อนก็แล้วกัน <laughs> โกเมนนะไซ ขอโทษครับ ฉันขอโทษโอเคนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้นายโกรธนะ เจฟยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ พร้อมลดมีดลงช้าๆ แต่ทันทีที่ความโล่งใจเริ่มเข้ามา ความเจ็บแปลบก็พุ่งเข้ามาที่ท้องน้อยของคุณ โดยสัญชาตญาณแล้ว คุณพยายามจะส่งเสียงกรีดร้องออกมาจากลำคอ แต่ฝ่ามือของเขาก็ปิดปากคุณไว้แน่น ก่อนที่เสียงจะเล็ดลอดออกไป ในที่สุดก็รู้จักกลัวสักทีนะ ทุกคนรู้สึกกลัวกันไหมฮะ คุณเข้าใจทันทีว่าเรื่องทั้งหมดมันคืออะไร ในโลกนี้เต็มไปด้วยคนจิตวิปริตยิ่งกว่าที่คิดไว้ซะอีก ยังไงซะ คุณก็กำลังจะหายไปจากโลกนี้อยู่แล้ว อย่างน้อยคุณก็จะไม่ต้องเจอกับคนพวกนั้นอีกต่อไป สำหรับเจฟคุณก็แค่ใบหน้าหนึ่งในฝูงชนเท่านั้น หรือคนแปลกหน้าในฝูงชนที่ไม่ได้สำคัญอะไร อูจบแบบนี้ไม่มี end ให้ด้วย แต่ว่ามัน save เกมได้นะ มันโหลดเกมได้ เห็น spoil ว่ามันมีอีกหลายฉากจบเลยอะเดี๋ยว อี พี หน้ามาเล่นให้ดูนะ เอาล่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอบคุณดูกัน ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะ ชาวแมวน้ำ ฝนตกหนักด้วยมาอัดตอนตีสอง <laughs> และสุดท้ายฉันก็ตุยอยู่ดี